ตอนนี้อยู่ช่อง JAIJAI หนึ่งสองห้า นะครับ นี่ก็จะพามาดูอัปเดต อาร์ วี นะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ ผมได้นี้มาแล้ว เดี๋ยวลองดูว่า หาเศษก่อน อันไหนว่านี่ไง เอ๊ะ ถ้านี้ครบแล้วมันได้อะไร เหมือนกับว่าอันนี้ยังใช้อะไรไม่ได้เหรอ อืม นั่นนะครับ นะครับ อัปเดตที่จะเข้าวันที่ หก เดือน เจ็ด ตอน รีซีซั่น ก็จะมีคำเชิญเข้าสู่การฝึกฝนซีซั่นใหม่ แล้วก็กิจกรรมแจกอีโมจิอีกแล้ว แล้วก็จะมีชวนเพื่อนรับสกิน นี้ไม่แน่ใจจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นอุลตร้าแมน กลับเข้ามาแล้วที่สอง ซึ่งถ้าเรามีแล้วมันจะบวก บวกแล้วไงดี บวกเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ บวกเพิ่ม แต่ไม่มีให้ ให้กดฟรีนะเนี่ย เหมือนใช้คูปองล้วนนะ ไม่มีสิทธิ์ได้กดฟรี ก็เสียดายนิดนึง นี่นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้มีอะไรเข้ามาเพิ่มนะครับ กิจกรรม เอ ดับเบิลยู ซี ก็ใกล้จะจบแล้ว ถ้ากดเชียร์ทุกวันน่าจะครบแล้วมั้ง ผมยังไม่ครบ เพราะยังกดเชียร์ไม่ได้ครบทุกอัน ส่วนนี้ก็น่าจะยังอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับ ดูเหมือน เอ ไอ ซี ใกล้จะจบแล้ว นี่ครับก็คือเล่นได้รับสกิน ก็ธรรมดาครับ อ๋อ เหมือนตามจากกราฟนี้ วันที่สิบแปด ตัวละครใหม่ อย่าง พี่สาวของไอริก็จะเข้า พี่สาวพี่ชายวะ เออ พี่ของไอริครับ จะเข้า บอกเลยโหดมากๆ เดี๋ยวผมรอซื้อเลย ตัวใหม่ที่จะเข้าวันที่สิบแปดเนี่ย โหดครับ อืม ตามที่ดูก็มีแค่นี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ